มาดูความสวยงามของตะโกนะครับ สวนอาจารย์เชนนครปฐมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ TONO Channel นะครับ วันนี้จะพามาดูความเก่าแก่นะครับของบอนไซตะโกนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ ดูครับต้นนี้โอ้โหเป็นต้นเล็กๆนะครับ ถือมือเดียวได้นะครับ แต่ว่าเขานี่เก่าแก่มากนะครับ อายุน่าจะเกิน สามสิบ นะครับ ดูครับโอ้แตกหนังจระเข้นะครับ เป็นเกล็ดจระเข้เลยนะครับ ดูครับโอ้โหเก่าแก่จริง แล้วก็แตกใบอ่อนนี้สวยมากนะครับ ดูครับโอ้เป็นไซส์ที่แบบหายากนะครับ ต้องบอกว่าหายากเลยไซส์นี้ แล้วก็เก่าแก่อย่างนี้นะครับเกือบเก่าแก่ยันกิ่งย่อยนะครับ กิ่งย่อยนี้ยังเก่าแก่นะครับ ต้องสุดยอดจริงๆนะครับ ต้นนี้นี่ครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ต้องบอกว่าอัศจรรย์มากนะครับ เพราะอยู่ในพื้นที่ที่คับแคบเล็กๆนะครับดูครับอยู่ในกระถาง freeform ที่แบบอลังการนะครับ ตื่นตาตื่นใจทุกต้นนะครับ ที่สวนอาจารย์เชนนครปฐมหรืออ่าเชนอะคาเดมี่นะครับ The Art of Bonsai นั่นเองนะครับ ดูต้นนี้ ต้นนี้เอาไปสาธิตที่งานบางกอกบอนไซคอนเทสนะครับ ที่ไร่อริยะนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็แตกกิ่งก้านนะครับ กิ่งย่อยกิ่งอะไรแตกออกมาเยอะแล้วนะครับ ดูครับอยู่ในพื้นที่แบบนี้นะครับ และที่สำคัญคือปลูกด้วยหินทั้งนั้นนะครับ ปลูกด้วยหินทั้งหมดนะครับ ที่สวนนี้ดูครับ แล้วปลูกอยู่กลางแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูครับ ไม้สมบูรณ์มากนะครับ ไม้สมบูรณ์มาก โอ้สวยงามนะครับ ต้นนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ เขาเก่าแก่มากนะครับ ทรงคุณค่านะครับ แต่ละต้น แล้วใบเขานี้แตกยอดอ่อนสวยงามนะครับ ยอดใหม่นี้ออกตลอดนะครับ นี่ครับ ดูการดูแลการใส่ใจ และก็การออกแบบการดีไซน์ นี่เหลือล้ำจริงๆนะครับ ตื่นตาตื่นใจมากนะครับ ดูนี่ครับมันอยู่ได้ยังไงนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ อยู่ในพื้นที่กระถางนิดเดียวเองนะครับ คับแคบนิดเดียว แต่ว่าอยู่ได้แบบนี้ นี่ครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นไม้เพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับ เก่าแก่มากนะครับ ไม้ไซส์มือเดียวยกนะครับ แต่ว่าโอ้โหเก่าแก่จริงๆนะครับ นี่ครับ ไม้เพาะเมล็ดนี่จากรากนะครับทำจากราก แล้วก็เขามาขดอยู่อย่างนี้นี่ต้องใช้เวลานานมากนะครับ โอ้ดูครับ นี่เก่าแก่มากนะครับ ต้นนี้สวยงามจริงๆ โอ้นี่ครับ บอนไซตะโกนะครับ ใครมีแบบนี้ก็ลองเอามาทำดูนะครับ ลองหาดู แต่ว่าตอนนี้ก็แบบนี้ก็หายากแล้วนะครับ นี่ครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นมะขามนะครับ ที่บอกว่าปลูกยากเหมือนกัน แต่ว่าอาจารย์เชนเอามาใส่ใน กระถางแบบนี้นะครับ ตื่นตาตื่นใจมาก นี่ครับ ใครอยากเรียนรู้ก็เข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ที่สวน FUSHIME นะครับ ของอาจารย์เชนนครปฐมนั่นเองนะครับ โอ้โห ดูครับ มะขาม ตรงตกกระถางนะครับ อยู่ในกระถางดูครับ กระถางนี้ ตื่นตาตื่นใจทุกต้นนะครับ กระถางฟรีฟอร์ม ดูครับ โอ้โหวางอยู่อย่างนี้เลยนะครับ คือมีกรรมวิธีทำที่แบบ สุดยอดมากนะครับ แล้ววางอย่างนี้ไม้ก็ไม่ตกนะครับ แน่นมากนะครับ แล้วเขาอยู่ได้ยังไงนะครับ ทั้งวันนะครับ อยู่กับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับ มาดูเทียนทะเลเก่าแก่อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับก็พอดีผมไปก็
ทุกวันครับผม
อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับก็กำลังปลูกนะครับ
ที่คุณเสรัตน์เข้ามา ต้นไม้นี้ของ
นี่เอามาทำเปลี่ยนเครื่องปลูกทำอะไรเก่าแก่มากนะครับ ต้นนี้เป็นเทียนทะเลที่อ่าไซส์เหมือนตะโกเมื่อกี้เลยครับ
เข้ามาเรียนได้
ไซส์เล็กๆนะครับ แต่ว่าความเก่าแก่นี้สุดยอดนะครับ
ต้นไม้เห็นเยอะๆนี่ก็เป็น
ดูซาก
เยอะครับเนี่ยที่เห็น
นะครับนี่กำลังเอามาทำนะครับ
เราก็มาทำ
เปลี่ยนเครื่องปลูกใส่กระถางสวยงามนะครับ ดูครับ
ของผม
โอ้โห
โดยส่วนใหญ่ข้างนอกก็
โขดแน่นๆนะครับ โคนโคนใหญ่ๆนะครับ
นะครับ
เก่าแก่มากนี่ต้นนี้
ก็อยู่ของแฟน
รอติดตามนะครับ ต้นนี้ติดตามแต่ไม่ไม่ทราบว่า
ของ ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะขายครับเขาก็มานั่งคุย
อ่าไม้ ที่สวนหรือว่าไม้อาจารย์ท่านไหนนะครับ เอามาทำดูครับ โอ้สวยงามนะครับ ตรงนี้ ที่ทำไม้นี้ต้องบอกว่า สะดวกสบายนะครับ มีห้องแอร์อย่างดีนะครับ ที่อ่าเชนอะคาเดมี่นะครับ ดูนี่ครับ พี่แดงกำลังอ่า renovate มะขามเทศนะครับ นี่พี่แดงนี้ก็ทำไม้ทุกวันนะครับ นี่สุดยอดเป็นศิษย์เอกอาจารย์เชนเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ สาธิตทำไม้นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ล่าสุดก็ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ ที่ไร่อริยะด้วยนะครับ ชนะเลิศสุดยอดนะครับ นี่มะขามเทศนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนเครื่องปลูกนะครับทำทรงใหม่นะครับ นี่สุดยอดฝีมืออีกท่านหนึ่งนะครับคนนี้ต้องติดตามนะครับ อนาคตไกลแน่นอนนะครับสำหรับ พี่แดงนะครับ
ชื้นดีกว่าดิน
แล้วเขาปลุกปลุกเลยแล้วก็เอ่อห่อตุ้มไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถอดเลยใช่ไหม
คือคือถอดถอดที่กระสอบห่อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่เป็นตุ้มดินอะนะ
ใช่
ก็เอาเอาไอเนี้ยหลักหลักการว่าให้มันอยู่รอบๆตุ้มดินอะ มันจะมีรากแตกมาใหม่แล้วมันจะแข็งแรง
อ๋อ
รากฝอยเยอะ
แสดงว่าในห่อต้มนี่ก็ต้องถอดใช่ไหมก็ต้องแกะออก
ถอด แกะออกครับ
แกะออก
กระสอบแกะแกะกระสอบออกเอาตุ้มทั้งตุ้มวางวางแบบปลูกแบบให้มันมีหินอยู่รอบๆ
แล้วโดนโดนแดดเออไม่ต้องโดนแดดโดนแดด
คือคือถ้าไม่มั่นใจก็ให้ให้โดนแดดสักครึ่งวันเช้า หรือหรือว่าใช้สแลนสแลนพรางแสงก็
อ่าได้ประมาณสลาม กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะห้าสิบ
ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วรดน้ำก็ ทุกทุกวัน
รดน้ำทุกวันครับแต่ว่า คือต้องสมมติเรารดเช้าเนี่ยรดรดเต็มที่เลย
อ่าอ่า
เย็นมามาดูถ้ามันยังชื้นเราก็เว้น แล้วก็ไปรดรอบหน้าคือคือรดรดอีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่ง
ครับ
แสดงว่าวันเดียว เอ่อรดน้ำครั้งเดียวก็พอละใช่ไหม
ครั้ง ครั้งเดียวก็พอเพราะว่าในในช่วงแรกๆนะในช่วงแรกๆที่มันยังไม่ยังเอ่อยังไม่ได้แบบแตกใบใหม่ รากมันยังไม่ได้ดึงน้ำออกจากไอ้เครื่องปลูกเยอะอะไรเงี้ยฮะ
ก็ต้องก็ต้องแกะแกะออกที่เอ่อต้มดินก็ต้องแกะออกแกะออก
มันจะแห้งช้า แกะใช่แกะที่มันห่อตุ้มไว้อะพวกกระสอบอะฮะ
อืมแสดงว่าเนี่ยก็ต้องก็ต้องลงก็ต้องปลูกที่กระถางนะ
แล้วก็ ใส่กระถาง
ใส่กระถางเลยปลูกเลย
ครับ